แต่ละสัปดาห์นะครับผู้สูงอายุในพื้นที่ตำบลดอยหล่ออำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่เขาจะเดินทางไปเข้ารับการฟื้นฟูร่างกายแล้วก็คำแนะนำเรื่องของการดูแลสุขภาพที่ศูนย์ดูแลสุขภาพอบต.ดอยหล่อนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลดอยหล่อเนี่ยจัดตั้งศูนย์ฟื้นฟูดูแลผู้สูงอายุและกลุ่มเปราะบางขึ้น เมื่อปี 2560 นะครับเนื่องจากว่าอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยถูกจัดให้เป็นพื้นที่ที่มีจำนวนผู้สูงอายุผู้พิการและก็ผู้ป่วยเรื้อรังมากที่สุดในจังหวัดเชียงใหม่ครับก็คือมากกว่า 7,900 คนจากจำนวนประชากรกว่า 25,000 คนหรือคิดเป็นร้อยละ 31.66 ครับก็เลยต้องมีการวางแผนดูแลผู้สูงอายุที่จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆครับ
บุคลากรในศูนย์ฟื้นฟูของเราหลักๆนะครับจะมีพยาบาลวิชาชีพ1นะครับแล้วก็มีนักกายภาพ1มีนักกิจกรรม1นะครับแล้วก็มีอาสาสมัครบริบาลท้องถิ่นอีก2แล้วในกองสาธารณสุขเรานะครับก็มีนักวิชาการสาธารณสุขแล้วก็มีผมที่เข้ามาช่วยกันดูแลตรงนี้ด้วยนะครับ
ธรรมดาผู้ป่วยเนี่ยหนึ่งคนเนี่ยจะต้องมีคนดูแลอีกหนึ่งคน นั่นคือการเสียละเสียคนดูแลคนทำงานหาเงินไม่มีละต้องมาดูแลผู้ป่วย แต่เราสามารถเอาผู้ป่วยเหล่านี้หายได้กลับคืนสู่สังคมได้เนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่สามารถให้พี่น้องอีกคนนึงไปทำงานได้แล้ว นะครับไม่ต้องมารอดูแลผู้ป่วยนะครับ สิ่งนี้ผมถือว่า กระบวนการของการดูแลผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงแล้วก็ดูแลของผู้สูงอายุได้หลอด เรามาได้ถูกทาง
ข้อมูลของสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเชียงใหม่บอกว่าประเทศไทยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์ในปี 2564 ครับและจะก้าวสู่การเป็นสังคมผู้สูงอายุระดับสุดยอดในปี 2574 ซึ่งจะมีประชากรที่สูงอายุมีสัดส่วนมากกว่าร้อยละ 30 ของประชากรทั้งประเทศซึ่งสถานการณ์นี้จะทำให้มีผู้สูงอายุกลุ่มผู้ป่วยติดเตียงประมาณร้อยละ 3 หรือ 400,000 คนนะครับจากผู้สูงอายุที่มีอยู่ประมาณ 13 ล้านคนก็เลยเป็นโจทย์ใหญ่ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องเตรียมความพร้อมรับมือสังคมผู้สูงอายุในระยะยาวครับสำหรับ 5 จังหวัดที่มีจำนวนผู้สูงอายุมากที่สุดก็คือกรุงเทพมหานครจำนวนกว่า 1,100,000 คนครับรองลงมาก็คือจังหวัดนครราชสีมากว่า 490,000 คนอันดับที่ 3 จังหวัดเชียงใหม่กว่า 370,000 คนครับอันดับ 4 จังหวัดขอนแก่นกว่า 340,000 คนและอันดับ 5 ก็คือจังหวัดอุบลราชธานีกว่า 303,000 คนครับ